สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยนะครับ ได้มาโปรแกรมกุญแจรีโมทในรถ Isuzu นะครับ D-Max นะครับ ตัว All New นะครับ ลูกค้าทำรีโมทหายหนึ่งดอกนะครับ ต้องการทำเพิ่มเป็นแบบพับเก็บดอกนะครับ ทรงทันสมัย เราโปรแกรมด้วยเครื่อง Autel นะครับ รุ่นตัวนี้ เค เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับ โปรแกรมรีโมทด้วยเครื่องตัวนี้นะครับหลังจากที่เราโปรแกรมเสร็จเดี๋ยวเรามาจะมา test ระบบให้ดูนะครับ ล็อก unlock นะครับ ดอกใหม่นะครับ ดอกเดิม ล็อก unlock นะครับ ไม่มีระบบ immo นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทำเพิ่มกุญแจรีโมทระบบ immo ทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทรมาครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยโสธรยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณครับ